เขาแม่ว่าเมื่อนำบ่นี่
อุ้ย มันนวดน้ำซึ
คือมากองอยู่หม่องเดียวกันสั่น
เนียนไปนำเขา
เอามันนอนนอนอย่างนี้
โอ้ ยสิไปเมืองง่อยบ่ลูก สิไปอยู่กับเอดิน่าบ่
<laughs>
โอ้ยป้าดทุกคนเอดิน่าของจากไทยกับเมืองง่อย
ขึ้นรถได้บ่นี่ <laughs> บ่รู้
ตอนมาเสื้อผ้าสามโต
นี่
โมเมนต์เสื้อผ้าสามตัว
นี่ตอนมาก็มีกระเป๋านี่
มันเป็นกระเป๋านี่แล้วกระเป๋าตัวนั้น
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองถือเบิ่งอะถือเบิ่งอันนี้ นี่กระเป๋าตอนมา
เก็บ
นี่กระเป๋าตอนมา มีสองใบ แต่นี่ขาเมือ
อ๋อ
ขึ้นรถได้บ่ล่ะ
เฮาว่าตกขึ้นเครื่องบ่ได้ดอกมันต้องขับรถอย่างเดียว
<laughs> ไอ้ดาวซื้อหยังให้แหน่
อันนี้จะเป็นกล่องจุ่มสี่ร้อยบาทสี่ร้อยห้าสิบอันนี้นี่
เออ อ่า
สี่ร้อยห้าสิบได้ตัวลิง
อ่า แล้วก็ได้หยังอีก
อันนี้จะเป็นตัวแบบเขาเต้นว่าถ้ามาเต้น
บ่ <laughs> ท่าเต้น
เล่น ตัวเด่นดองดองแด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 ง
อันนี้แม่นเอื้อยลีนาเอาให้
เออ เออ เขาซื้อหยังนี่ มันซื้อตัวหยังดาวรู้บ่
คิมอนบ่
คิมมอน
บ่ฮู้คือกัน
บ่แม่นติ
เบบี้ที
เบบี้ที
แมนเบบี้ที
อ่า
อันนี้ก็ของเอยดาวบ่
บ่แม่นนี่เอื้อยลีนาเอาให้
<laughs>
โอเค
เออได้หยังอีก
อีหยังอีก
แป๊บนึงแป๊บนึงขอคิดก่อน
โอ้
นี่ลาบูบูพี่ดาเอาให้
เออ
เออลาบูบู
<laughs> อะไรหยังอีก
แล้วก็อันกับปุกหยอดเงิน
อ๋อนี่นี่กระปุกออมสินออมสิน
นี่ หยอดเงินแม่ หยอดเงิน
แล้วก็อีหยังนี่ อันนี้อ๋อของ
ของเอคอร์ด
อันนี้เอคอร์ดเป็นเลือดแบบ
อ่า
บ้าครับนะบ่
อ๋อ เออได้ของฝากไปฝากน้องพร้อม
แม่น นี่ไอ้ดาวซื้อให้เอคอร์ดน้องเอ
นี่
คอร์ด
ดีน่า
นี่
น้องชายบ่เอคอร์ด
อ๋อยังมาเบิดอันลาบูบูโตใหญ่แห้ง
นี่
เอาไปอยู่บ่
เอาไปที่หลัง
<laughs> อันนี้ไปได้มาจั่งใดนี่
เอาไปโยนอ่ะ
โยนบอลบ่
แม่นโยนบอล
โยนบอลได้ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย แล้วก็อันไหนอีก
อันนี้เดี๋ยวเอาเมื่อจังใดนี่
<laughs> อันนี้เอาเมื่ออยู่บ่นี่
โอ้ย
<laughs>
กูได้เอามันมา
แล้วก็อันนี้อีหยังนี่
เล่นเกมได้
ไปเล่นเกม
อืมของเอยดาว
ตัวอย่าง
เอยดาวเล่นเกมได้เอาให้
อ่า
ตัวอย่าง
บ่รู้คือกัน บราวนี่บ่
เบานี่
มันจะเป็น มีและใส่เสื้อแบบ
เออ
ป้า
แล้วก็อันนี้อิหยังนี่ผู้ใดเอาให้
น้ำชาเอาให้คือแบบ
ไหนให้เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
เกือบหายเลย
บ่โอ้
เกือบให้โอ้
คิดฮอดน้ำ
ย ขึ้น
พี่ทอ
ชา
หอดน้ำซ่า
น้ำชานี่
นี่ครับ เป็น
เอาอันติด
ทีมงานพี่ดาวฟินเวอร์นะครับ น้องน้ำชา
เอาอันติดอยู่ใส่ล่ะ
เออ
อันติดไหน
ส่งดีเด้อหักเจ้าเด้อนี่
อ๋อนี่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 
เอา
เออ ใส่ใส่เบิ่งแหน่ โอ
นี่
้ <laughs>
ได้ของแต่งหน้าพร้อมนี่
เออ นี่ อันนี้น้ำชาให้บ่
แม่น้ำชาให้
อ๋อ แล้วก็ได้หยังนี่ ป๊าดได้ฮอดสไลด์
สไลด์มือเฮือน
<laughs> ใส่จับเบิ่งดาว
ป้า ได้สไลด์มือเฮือน
อันนี้ได้มาจั่งใดนี่
อ้ายเธออันนี้มันดีค่ะ
อันนี้ไป ไปคีบเอา ไปเล่นตู้คีบ
<laughs> อันนี้ไปเล่นตู้คีบตุ๊กตาได้
น้ำยาซักผ้าโอ้ไปฝากแม่
อ๋อ ยังบ่เบิด ยังบ่เบิด นี่นี่นี่ อันนี้ได้มาจั่งใดนี่
ตาตูนเอาไปฝาก
นี่
อยู่บ้านไปฝาก
ไปเล่นตู้คีบได้ป่ะ
โอ้
โอ
ยพุ่นน่ะเบิ่ง้เบิ่งซ่อเบิ่งโอ้ย
<laughs> นี่ที่น้องเอเลน่าไปคีบได้
ได้หลายโตแห้ง
เออ เบิร์นย่างเบิร์นย่างโอ้นี่นี่ อันนี้เสื้อผ้าป่ะ
เสื้อผ้า
อ่ะ
เสื้อผ้าเอ้ยดาวให้
อ่ะนี่นี่นี่เอาดาวใส่เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาถุงใส่ให้อะ
คือมันหลาย
<laughs> เพื่อนหล่ะ
โอ้ก็มันหลายเพราะว่าเมื่อกลับเครื่องบินไม่ได้ต้องนั่งรถกลับอย่างเดียว
โอ้ถ้าขึ้นเครื่องนี่คือสิคือสิบ่ได้ดอก
บ่ได้ดอก บ่มีเงินโหลดกระเป๋าดอกนี่ว้าย
อันนี้เสื้อผ้าไอ้ดาวซื้อให้ป่ะ
อืม
โอ้
แต่อันนี้นุ่งบ่ได้
นุ่งบ่ได้
เอาไปให้ซาลีเดีย
โอ้ น้ำหนักขึ้นบ่มาไทยนี่
เอาไปให้น้อง
ขึ้นอยู่เดี๋ยว มัน
เดี๋ยวค่อยไปลดเนาะเมื่อเมื่อง่อยค่อยไปลด
เมื่อเมืองง่อย เมื่อเมืองง่อยสิรถอยู่บ่
เลิศ
ก็ก็อยู่ไทยนี่ล่ะเนาะ
ปาด <laughs> ดูทุกคนอันนี้มากระเป๋าสองใบนี้ แล้วดูของที่ได้กลับปาดนี่ มักอันไหนที่สุดในนี่ ของน้ำซ่าเหรอเ
ของน้ำชา
แล้วก็มาขอพี่ดาวเอาให้เลย
ออ อันไหน
ลาบูบู
นี่หมดทุกอย่างเลย
อ๋อ
บ่โอ
หมอทุกอย่างทางเข้าบ่
้
รักอยู่
เมืองง่อยก็บ่คืนทอนเฮาบ่เนาะ
<laughs>
คิดหาอยู่
โอ้ รอบหน้ามาอีกบ่
อยากมาอีก
อยากมาอีกเออเป็นคนหูผู้ดีเด้อ
เอ้ยได้อีหยังนะอันนี้หน่อยนี่
พวง
อ่าใส่
โอ้กุญแจ
กุญแจ
จะใส่เลย
อ่า
อืมไปจะได้มาเที่ยวกับเบยดาวม่วนบ่
มวนอยู่
ม่วนโอ้ยยังเต็มแขนอยู่นี่โอ้
ลิปฟินมาก
ป้า
ของแท้ของแท้อ่ะเดี๋ยวลุงหลงสิหากระเป๋า หาถุงมาใส่ให้
บ่ร่วมตัวนี้เนาะ
นี่มันจะกลับมากับเฮาอีก
<laughs> ตัวไหน
นี่
อยากไปน้ำเอดิน่าวะลูก
โอ้ยอยากไปเป็นหนุ่มเมืองง่อยวะจ้า
ไปปะ <laughs> ไปอยู่เมืองง่อยตัวคือสิขาวจนพูนเลยล่ะ <laughs> บ่
น่าสิแลมา
สิแหลมค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหาถุงใส่ก่อน อันนี้ ตัวนี้ไว้เทิงรถเด้อ
อันตราบูบูกันใหญ่เต็มเหรอ
ไว้หลังคา
มวนบ่ไปจักจังหวัด
ผู้หลายอยู่พูดชื่อว่าแต่ละ
จื้อได้บ่ เอาลองนับเบิ่ง เข้าไปโคราช
โคราช
โคราชหนองคาย
อุดร
แล้วก็พัทยา
หัวหินพัทยา แล้วก็กรุงเทพแล้วก็
กรุงเทพประจวบ
ประจวบ
จวบ
ชุมพร
เพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช
จันทบุรีระยอง
จันทบุรี ระยอง
สิบสองจังหวัด
เฮ้ยยังยังสงขลาพัทลุง
เอ้ยบอก สงขลา สิบสี่จังหวัดป้า
โอ้ย แม่นอยู่บ่เดี๋ยวไล่ไม้เบิ่ง เออเอามาเอามาเอามาอ่านับเด้อหนึ่งเด้อไอ้
อุดร
อุดร
สอง
โคราช
โคราช
สาม
สามกรุงเทพ
เอ่อพัทยา อ่าสี่กรุงเทพ
สี่
ห้าเพชรบุรี
อืม
หก
หัวหิน
หัวหินไอ้ประจวบประจวบเออประจวบหัวหินอันเดียวกัน
อืม
เจ็ดชุมพร แปด สุราษฎร์
อืม
เก้านคร สิบ สงขลา สิบเอ็ดหาดใหญ่ สิบสอง
จันทร์
จันทร์สิบสามระยอง สิบสาม
ป๊า
เฮ้ยยังบ่เบิดยังบ่เบิดเดี๋ยวเราสิไปอีก
สิบสามจังหวัด
เราสิไปอยุธยาอีก
สิอยุธยาอีกสิบสี่
อยุธยาเป็นสิบสี่ แล้วก็
น่านอีก
พิษณุโลกอีกสิบห้า
สิบห้า
น่านอีกสิบหกโอ้โห
น่านอีกสิบหกป๊า เอดิน่ามาไทยรอบนี้ได้เที่ยวสิบหกจังหวัด อยากบอกหยังเอ่ยดาวก็ไปลุง
หักที่สุดเลย
โอ้ยฮักคือกันฮักคือกัน
เอ้ ยไปลองกอดก่อน ลูกสาวเฮาอะคือกัน
เดี๋ยวเราหาแนวมาใส่ก่อนเด้อ
แต่ว่าเธอ
เดี๋ยวเราหามาใส่ก่อน
เธอไปบ้านเฮาเธอคือไปอยู่แต่คืนหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนเราบ่ทันรู้เพราะไอ้ดาวต้องเบิ่งคิวงานก่อนเดี๋ยวก็สิพยายามสิอยู่
ถ้ามีเวลาก็สิอยู่โดนๆ
แม่นเอาเดี๋ยวหาแนวมาใส่ก่อนมันสิใส่สิเมื่อใดบ่นี่ เดี๋ยว
เอาหมีเมื่อคนบ่ต้องเมื่อ
เดี๋ยว เครื่องเครื่องยังสักอีกเลยเอามาเริ่ม
โอ้ยังอันยังบ่ทันรวมอันซักอยู่ โอ้สิขึ้นรถได้บ่น้อนี่
ไทยแลนด์ฟินว้าว